วัตถุมงคลตอนนี้นะครับ เขารอนะรอเสกเนี่ยนะครับที่เปิดสั่งจองเนี่ยผมมีนะมีเรื่องราวของพระที่สั่งจองเนี่ยนะครับ ท่านไปจองตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปจองในกลุ่มจองในนะในสถานที่ที่ท่าน นะ ในสถานที่ที่ท่านนะที่ท่านเคยจองกับเขานะครับนะหลวงพ่อพัดนะครับรุ่นเศรษฐีนครสวรรค์ นะเศรษฐีนครสวรรค์เนี่ยเขาก็นะเดี๋ยวจะเปิดนะเปิด เสกนะฮะนะจะเตรียมเสกนะครับเศรษฐีนครสวรรค์นะครับนะเศรษฐีนครสวรรค์ส่วนนะพระขุนแผนอ้าวมาพูดถึงพระขุนแผนหน่อยนะครับพระขุนแผนตอนนี้ผมจะมาพูดถึงพระที่เปิดสั่งจองท่านจะได้รู้ว่ารุ่นไหนที่มีสั่งจองบ้างในขณะนี้นะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยมีท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้ผมอัปเดตเรื่องพระที่เปิดสั่งจองเขาจะได้รู้ว่ามีรุ่นไหนสั่งจองกันบ้างนะครับนะที่สั่งจองในขณะนี้นะครับรูนะของหลวงปู่เลววัดหนองโนนะครับรุ่นฉลองอายุแปดสิบเอ็ดปีนะขุนแผนพญาไก่เถื่อนนะ นะพญาไก่เถื่อนเขามีทั้งลุ้นเนื้อและมีทั้ง นะมีมีทั้งจองเป็นนะเป็นรายการ
เบสเดอะเบสเบส
นะรุ่นนี้กระแสดีในต่างประเทศเหมือนกันนะชาวต่างประเทศพอพูดถึงพระขุนแผนเนี่ยเขาก็สนใจนะครับรุ่นนี้พระขุนแผนพญาไก่เถื่อนมีมวลสารหลายอย่างที่เขาโอ้รุ่นนี้เขาเทมวลสารเต็มเหมือนกันฮะมีเส้นเกษา ของหลวงปู่ยาท่านสวนด้วย
ไปรษณีย์
นะครับรุ่นนี้แล้วมีเส้นเกษาของหลวงปู่เร็ววัดหนองโนถ้าใครจะจองเนี่ยนะครับนะผมดูเนื้อ
นานไหม
เนื้อบนบนของเขาเนี่ยนะครับเขาสร้างน้อยนะฮะเนื้อผงเก่าฝังตะกรุดทองคำเก้าดอก
ความทางโทรศัพท์มือถือได้ไหม
หลังปรก ทองทิพย์โรยพลอยสร้างจำนวนยี่สิบเก้าองค์ฮะเขาบูชาองค์ละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนื้อไม้มงคลฝังตะกรุดทองคำเก้าดอกหลังปรกนะ สร้างยี่สิบเก้าองค์ นะเนื้อก้นครกรวมพุทธคุณฝังตะกรุดทองคำเก้าดอกหลังปรกทองทิพย์โรยพลอยสร้างจำนวนยี่สิบเก้าองค์อันเนี้ยเขาก็สร้างน้อยนะครับนะสร้างน้อยของหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะอยู่อุบลราชธานีพูดถึงอุบลตอนนี้นะครับเกจิเนี่ย เมื่อก่อนนะจะคึกคักมากกว่านี้เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ความคึกคักลดลงนะ ลดลงเดี๋ยวท่านลองดูนะครับว่าจะมีองค์ไหนที่ทำให้อุบลคึกคักกันบ้างเดี๋ยวคอยรอดูผมเชื่อว่าน่าจะมีนะเกจิในอุบลที่ทำให้สถานการณ์วงการพระกลับมาคึกคักนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็มีหลวงปู่เร็วกับหลวงปู่แก้วนะครับส่วนองค์อื่นๆนะถ้ามีมาเดี๋ยวผมจะเอามาพูดในรายการ สำหรับเกจิเมืองอุบลราชธานีนะครับนะ ส่วนของ นะของ หลวงปู่บุญมาสายเหนียวนะครับ พยัคฆ์รวยเรืองฤทธิ์นะพยัคฆ์รวยเรืองฤทธิ์เนี่ยเขาเปิดสั่งจองอยู่นะครับนะก็ใครสนใจพิมพ์นี้ก็สวยมากนะพยัคฆ์รวยเรืองฤทธิ์เนี่ยนะเนื้อเขาเนี่ย นะออกแบบได้ดีพิมพ์เนี่ยนะสวยงามทีเดียวท่านลองดูใน ในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews นะครับถ้าจะถ้าท่านจะดูเนื้อของพยัคฆ์รวยเรืองฤทธิ์นะครับของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปราจีนบุรีนะครับแล้วหลวงปู่บุญมาเนี่ยนอกจากพยัคฆ์รวยเรืองฤทธิ์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีบารมีย้อนยุค สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะเป็นเหรียญสองด้านก็คืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นตอนหนุ่มของหลวงปู่นะของปู่บุญมาส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นตอนปัจจุบันนั้นเนี่ยเป็นเหรียญที่เขาทำมาเนี่ยสวยนะบางเนื้อเนี่ยเขาฝังเพชรด้วยนะ นะมีฝังเพชรในเหรียญสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องการฝังในเหรียญเนี่ยจะไม่ค่อยมีแต่ในปัจจุบันเนี่ย นะวิวัฒนาการเขาทำได้ดีนะครับแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าฝังเนี่ยมันจะแน่นไหมแน่นครับนะเขาฝังแน่นนะครับนะไม่ใช่ว่าฝังแบบเมื่อก่อนนะนะเขาฝังเนี่ยฝังลงไปเนี่ยแน่นเลย นะแล้วก็ เดี๋ยวนี้เหรียญเนี่ยนะครับนอกจากฝังเนี่ยเขายังมีหน้ากากนะมีประเภทหน้ากากด้วยนะครับหน้ากากก็คือเป็นเป็นอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมาแปะลงไปนะครับนะบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วด้านด้านในแปะลงไปแล้วมันจะจะกวงไหมนะมันจะกวงไหมไม่หรอกครับนะเพราะว่าเขาทำรูปเท่ากันเลยแล้วก็ปั๊มลงไปนะติดนะไม่มีกวงไม่มีบุบไม่มียุบหรอกฮะนะสวยนะสำหรับหน้ากากแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย นะรุ่นนี้เขามีการฝังนะฮะมีการฝัง นะครับก็
เออเขียนเบอร์แล้วไว้
นะบารมีย้อนยุคนะครับบารมีย้อนยุคของหลวงปู่ บุญมานะบารมีย้อนยุคหลวงปู่บุญมาเหรียญสวยครับนะเหรียญสวยนะครับ รุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะเลดไอ้ไข่รวยชนะจนนะหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่พิปูนอยู่ที่นครศรีธรรมราชรุ่นนี้ก็เปิดจองอยู่นะครับเลด นะเลดข้อมือของนะของพ่อท่านอิ่ม เป็นทายาทสายหลวงพ่อคล้าย นะท่านศรัทธานะหลวงพ่อคล้ายมากเลยนะหลวงพ่ออิ่มเนี่ยนะพ่อท่านอิ่มเนี่ย อันเนี้ยเป็นเกจิทางใต้ที่ผมเอามา พูดอยู่ไม่กี่องค์เองนะเกจิแดนใต้เนี่ยตอนนี้ที่มีเข้ามาเนี่ยนะฮะมีเข้ามาเปิดจองนี้ก็มีเลทนะฮะเลทเนี่ย นะเขาเป็นแบบลุ้นนะฮะเป็นแบบลุ้นนะลุ้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทก็ลองดูนะครับท่านจะเปิดท่านจะจองที่ไหนอย่างไรท่านลองไปดูนะเลทรุ่นเนี้ยด้านหน้าจะเป็นพ่อท่านอิ่มแล้วก็จะมีไอ้ไข่อยู่ นะถ้าใครชอบเลทแนวนี้เขาทำได้สวยนะนะเป็นมีเนื้อเงินลงยาลายธงชาติเนื้อนะนวะลายธงชาตินะมีหลากหลายสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะท่านสนใจก็ลองดูนะครับนะใครที่ติดตามรายการผมท่านจะรู้แล้วครับว่าตรงไหนมีเปิดจองกันบ้างตอนนี้ผมกำลังไล่เรียงวัตถุมงคลที่เปิดจองอยู่ในในขณะนี้นะครับที่เปิดจองอยู่ในขณะนี้เนี่ย นะมีรุ่นพระกริ่งรวยทันใจนะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนบุรีนะพระกริ่งรวยทันใจนะครับเขามีการจัดสร้างเนี่ย เนื้อทองคำเก้าองค์ เนื้อเงินก้นทองคำยี่สิบเก้าองค์เนื้อเงินก้นทองคำหมายถึงยังไงนะบางคนเข้ามาแล้วไม่ค่อยรู้นะครับนะแต่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูท่านนึกตามแล้วกันนะเป็นพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งนะเนื้อเงินแต่ก้นน่ะ นะก้นที่เขาอุดเข้าไปเนี่ยนะก้นที่เขาปิดเข้าไปเป็นก้นทองคำนะเป็นแผ่นทองคำที่ปิดเข้าไปอ่ะนะเขาเรียกว่าก้นทองคำนะแล้วก็เนื้อนวะดินไทยนำเลิกผสมผสมทองคำนะนวะเนี่ยปกติเนื้อนวะก็จะมีส่วนผสมของทองคำอยู่แล้วแต่บางที่เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะมีการลักไก่บอกเนื้อนวะเนื้อนวะแต่ว่าไม่มีทองคำผสมอันนั้นผมก็ไม่รู้นะท่านก็ไปไปเพราะว่า ไม่รู้ว่าใครอยากใครจะเอาไปแยกล่ะนะเขาบอกนวะก็นวะนะหรือเราจะเอาเอาไปแยกทองคำล่ะผมก็ไม่รู้อ่ะเมื่อเขาบอกนวะแล้วก็มีทองคำผสมนะก็มีทองคำผสมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื้อนวะของเขาถ้าเป็นพระกริ่งนะเราจะเห็นเนี่ยนวะเนี่ยเวลากลับดำจะมันสวยเลย นะแต่ว่านวะหลังๆมาเนี่ยนะครับที่เขาทำนวะกันเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นนวะเต็มสูตรหรือเปล่าหรือว่านวะอะไรยังไงนะครับนั้นนั้นท่านเอาไปพิจารณากันเอาเองนะครับนะแล้วก็มีเนื้อเนื้อเงินดินไทยนำเลิกมีเนื้อเหล็กน้ำพี เนื้อมหาชนวนนำเลิกนะครับเนื้อมหาชนวนแบบช่อสิบเก้าองค์เนื้อเมฆสิทธิ์นะเนื้อเมฆสิทธิ์นี่เขาเขาไม่ได้ให้บูชานะเขาแจกศูนย์นะ แจกกรรมการศูนย์นะเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย นะเนื้อเมฆสิทธิ์นี่น่าสนใจนะครับน่าน่าสนใจนะครับเนื้อนี้อย่าให้ตกนะฮะตกแล้วแตกนะครับเป็นเนื้อโลหะที่ตกแตกฮะเนื้อเมฆสิทธิ์ นะ ช่วงนี้ของหลวงปู่บุญมาเนี่ยเยอะมากที่เปิดจองนะครับนะก็ผมบอกไปแล้วหลวงปู่บุญมาเนี่ยจริงๆเขาขออนุญาตกันตามที่ผมถามเนี่ยนะผมได้ถามเจ้าหน้าที่วัดเขาบอกว่าขออนุญาตกันสามร้อยรุ่นแต่ว่า อาจจะ อาจจะสร้างไม่ถึงเพราะตอนนี้เขาบอกแล้วว่าใครที่นะใครที่จะสร้างเนี่ยรีบสร้างแล้วมาบอกมาแจ้งวันถ้าไม่สร้างเนี่ยเขาก็จะยกเลิกใบ นะไอ้ใบที่ไปขอเนี่ยเขาจะยกเลิก นะครับตามวันเวลา นะบางคนเนี่ยบางคนอย่างนี้ครับก็คือว่าเวลาที่ นะเวลาที่ไป ไปขออนุญาตเนี่ยแล้วก็รอดูกระแสเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเอาเปรียบชาวบ้าน ดูกระแสชาวบ้านเขาก่อนฮะนะชาวบ้านเขาไปลงทุนโฆษณาลงทุนประชาสัมพันธ์ลงทุนอะไรไม่รู้ละจนจนนะจนพระดังได้ที่แล้วเนี่ยนะก็มาเก็บกินที่หลังมาสร้างแล้วลุยที่หลังไปดูนะไปหาโอกาสดูจุดบอดของคนอื่นก่อนนะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วตัวเองก็มาที่หลังนะมาใส่ที่หลังอะไรแบบเนี้ยไอ้แบบนี้ก็มีนั้นเนี่ย ทางวัดเขาดูนะถ้าใครไม่มีความขยับเขยื้อนแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย เขาอาจจะยกเลิกใบนะใบอนุญาตนะครับนะท่านก็เตรียมตัวแล้วกันสำหรับคนที่ไปขอหลวงปู่บุญมาไว้แล้วไม่ขยับอะไรเลยนะครับนะเขาอาจจะเขาอาจจะให้เวลาแล้วก็ยกเลิกนะครับตอนเนี้ยนะอย่างของหลวงปู่บุญมาตอนนี้ก็มีนะครับนะเหรียญพยัคฆ์พันล้าน นะพยัคฆ์พันล้านนะครับนะพยัคฆ์พันล้านก็เปิดจองอยู่เหมือนกันนะพยัคฆ์พันล้านมีทองคำก็สร้างเก้าองค์ นะพยัคฆ์พันล้านเนี่ยแล้วก็มีเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำลงยาเนื้อเงินลงยาจีวร นะครับเขามีเนื้อเป็นชุดของขวัญนะมีเนื้อปอกกระสุนปืนหน้ากากเงินลงยาเนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์ลงยาเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาเนื้อชนวนผิวลุ้งลงยาเนื้อทองแดงลงยาเนี่ยครับนะชุดนี้เขามีแถมมีแบบแถมยกลังด้วยนะ นะแถมยกลังเนี่ยแถมเนื้ออะไรยกลังยกลังเนี่ยท่านก็ไปดูรายละเอียดเอานี่ผมมาไล่ให้ท่านฟังก่อนนะครับนะเพราะว่าผมจะเหมือนที่ท่านถามมาน่ะอยากให้ผมพูดว่ามีรุ่นไหนเปิดจองบ้างในขณะนี้นะที่เปิดจองนะครับนะอันนี้เขาไม่ได้จองแล้วนะครับมีให้แล้วนะครับหลวงปู่บุตรดานะครับพยัคฆ์ชนะจนเนี่ยพยัคฆ์ชนะจนนี่บูชาได้แล้วนะครับนะผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วพยัคฆ์ชนะจนตอนนี้กำลังแรงเลยพยัคฆ์ชนะจนของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้วนะเป็น ที่เขาที่เขาโดดเด่นเนี่ยผมผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ คือเขาอะเหรียญเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ย นะรุ่นนี้ เนี่ยผมให้ดู นะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยครับ เนี่ย ที่เขาโดดเด่นเนี่ยเขาโดดเด่นเขามาโดดเด่นอีตรงข้างหลังเนี่ย นะข้างหลังเขาเขาฉีกแบบแตกต่างจากคนอื่นก็คือว่าตรงเนี้ยบางเหรียญเขาใส่เป็นไก่นะฮะนะเป็นไก่แบบนี้แต่บางเหรียญเขาใส่เป็นคันช่องฮะคันช่องเป็นเป็นแบบสะท้อนน่ะนะสะท้อนน่ะทีนี้มีความแตกต่างคนเนี่ยนะได้อย่างนี้ไปแล้วอยากได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นมาแล้วอยากได้อย่างนี้ก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าเสน่ห์ของเหรียญไปเลยนะคันช่องนะคันช่องที่ผมเรียกผมเรียกว่าคันช่องส่องตะวันน่ะนะครับคือส่องนะให้นะสิ่งไม่ดีมาลายหายสิ้นไปรับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคันช่องก็คือกระจกในสมัยโบราณนะ คันช่องก็คือกระจกนั่นแหละนะส่องสิ่งที่ไม่ดีออกไปรับแต่สิ่งดีๆเข้ามานั้นเหรียญนี้เขาจะมีคันช่องอยู่ตรงนี้ฮะก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับนะอันนี้เขานะเขาไอ้นี่ไปแล้วนะครับก็คือ ที่ ไม่ได้เปิดจองแล้วนะครับบูชาได้เลยเพราะว่าเขาเสกแล้วนะครับ นะแล้วก็มี นะก็มีที่เปิดจองนะครับก็มีล่าสุดเนี้ยนะฮะล่าสุดเป็นเหรียญนะเศรษฐีแสนล้านฮะ เศรษฐีแสนล้าน ของ นะ หลวงปู่นินฮะเกจิดังของชลบุรีหลวงปู่นินนี่เพิ่งเปิดจองวันนี้นะวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นะหลวงปู่นินวัดสว่างอารมณ์อยู่ชลบุรีนะสมทบทุนสร้างอุโบสถสำนักสงฆ์สวัสดีมงคล นะทำ นะทำวนารามอยู่ที่เกาะจันทร์นะชลบุรีฮะนี่ครับอันนี้คือวัตถุมงคลที่เปิดจองนะเดี๋ยวจะมีฮะนะรายการเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีไล่เลียงให้ท่านได้รู้ว่ามีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่เปิดให้บูชารุ่นไหนเปิดให้สั่งจองแบบไม่ตกกระแสแน่นอนท่านดูรายการผมท่านไม่ตกกระแสแน่นอนเพราะว่า วัตถุมงคลรุ่นใหม่ที่กำลังจัดสร้างเนี่ย ถ้า นะถ้าไม่มาถึงผมนะผมว่าอีกหน่อยเนี่ยคนจะไม่รู้จักอ่ะ <laughs> เพราะผมผมไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดไอเดียนะคนไม่รู้จักก็คือแฟนรายการผมไม่รู้จักนะแฟนรายการผมไม่รู้จักเพราะมาดูแล้วมันนะไปดูรายการอื่นก็ไม่มีมาดูรายการนี้ก็จะได้รู้จักแต่ถ้าใครไม่เอามาลงรายการนี้แฟนรายการผมก็ไม่รู้จักอ่ะก็เขาดูแล้วเขาไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มีอะไรยังไงอ่ะนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากให้วัตถุมงคลเอ่อมงคลของท่านอยู่ในนะทำเนียบนะของการเปิดจองท่านก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับนะแล้วก็มีหลวงปู่แพ้ว นะหลวงปู่แพ้วสำนักปฏิบัติธรรม นะอยู่ที่ นะอยู่ที่พัทลุงอันนี้ก็เปิดให้สั่งจองแต่ยอดเขาเต็มไปแล้วนะฮะยอดเขาเต็มไปแล้วมีคนถามเยอะนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่สมปรารถนารุ่นแรกอันนี้เขาถามกันเยอะมาก นะถามเยอะจริงๆนะครับรุ่นนี้แล้วก็มีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดรุ่นย้อนยุคเลื่อนสมณศักดิ์ นะอันเนี้ยก็ฉีกขึ้นมาเลยนะเพราะงานหลวงปู่ทวดตอนนี้ไม่มีแต่รุ่นเนี้ยเขามีเปิดให้สั่งจองนะครับย้อนยุคเลื่อนสมณศักดิ์ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นพัดยศนะจะปลุกเสกที่วัดยายล่มกรุงเทพในวันที่สิบแปดมิถุนายนใครที่ยังไม่ได้สั่งจองก็สั่งจองได้นะครับแล้วส่วนที่บูชาได้แล้วเนี่ยก็คือเหรียญหลวงปู่ นะหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลอยู่สุพรรณบุรีอันนี้บูชาได้แล้วครับนะบูชาได้แล้วแล้วที่บูชาได้แล้วอีกก็คือหลวงปู่นวยวัดป่ายุบนะชลบุรีอันนี้บูชาได้แล้วนะครับบูชาได้แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือของหลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสระธรรมอยู่สกลนครอันนี้ก็บูชาได้แล้วนะครับนี่สิ่งที่นะเรามาบอกกล่าวท่านจะได้รู้ว่ารุ่นไหนอะไรยังไงที่ออกแล้วบูชาได้หรือยังอะไรยังไงส่วนหลวงพ่อรวยมากตะพุทธนะเดี๋ยวนะเดี๋ยววันที่ นะสองวันเนี้ยผมจะไปที่วัดแล้วก็ถ่ายทอดสดนะบรรยากาศของที่วัดมาฝากท่านนะอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้น่าสนใจนะครับหลวงปู่ เนนแก้วคัมภีโรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะอุทยานปทุมนาคราชอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะเดี๋ยวเราจะลำเลียงนะประวัติมาให้ท่านรู้จักเพราะว่าหลวงปู่เนนแก้วเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเลื่อมใสศรัทธามาก เดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลของท่านออกมาให้ร่วมสั่งจองอันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจทีเดียวหลวงปู่เนนแก้วนะท่านติดตามรายการเราผมบอกแล้วนะครบรถแล้วกันนะครบรถแล้วท่านไม่ตกกระแสแน่นอนนะครับไม่ตกกระแสแน่นอนนี่แหละครับนะนี่